ນີ້ຄືດິນແດນດາວ ເຂດພູຊ້າງແຮ່ ກຣີນໂຊນ ໃນອ້ອມກອດຂອງທົ່ງນາ ແລະ ຜາຫີນ บ้านเมืองดั้งเดิมของชนเผ่าบรูและภูไท สองชนเผ่าอ้ายน้องต่างภาษาที่อยู่นำกันมาเหิงนาน นั้นข้อยกำลังหมายถึงจุดสุมเมืองวัง หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อเมืองวังอ่างคำ วิถีชีวิตแบบชนบทยังหว่านเสน่ห์ในท่ามกลางทุ่งสีเขียวและสายน้ำที่สดใสโดยฟิลเตอร์ของธรรมชาติ การเดินทางเที่ยวนี้ได้พาข้อยไปพบคนคนหนึ่งโดยไม่ได้ตั้งเจอ แต่หมอนี้อาจจะเป็นช้างเผือกที่อยู่ในดงลึกคือข้อยคิดไว้หรือบ่ นั่นเป็นสิ่งที่ข้อยอยากให้ทุกคนได้ไปรับชมพร้อมๆกัน
คันว่าช้างเผือกต้องอยู่ในป่า ข้อยว่าตัวนี้มันจะอยู่ป่าเลิกพู้นแล้ว ทางไปหน้าบ่สุดว่าทางขึ้นนั่นป่าสงวนภูช้างแห่ น้ำแม่งบ่ป่าบอนลัดหน้าพอหลังเลยโอ้ยทางไปพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านอันนี้เนี่ยเวลาหาเงินถ้าโตหาเงินนั่นแหละ
เขาหารับจ้างทั่วไปเลย
เป็นเลยนะ
แบบยามดำนาก็ดำนา เกี่ยวข้าวก็จ้างเกี่ยวข้าว
อืม อืม
เป็นต้น แล้วเขาจ้างไป เวะทั่วไปเลย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง people ประชาชนชาวเน็ตขอต้อนรับสู่ช่วงเวลาของการเดินทางค้นหาศึกษาและเล่าเรื่องกับแตะขอบฟ้า ตอนนี้ก็อยู่ที่เขตจุดสุมเมืองวังเมืองวิระบุรีแขวงสะหวันนะเขต ซึ่งทริปนี้ค่อยไม่ได้ตั้งเจอมาเฮ็ดคอนเทนต์แต่เรื่องราวในระหว่างทางของทริปนี้มันมีเรื่องที่น่าเล่าค่อยก็เลยรวบรวมเรื่องราวของการเดินทางเที่ยวนี้มาเป็นแตะขอบฟ้าตอนนี้ อยู่สุดปลายฟ้ามักจะเซิงเรื่องราวที่เกินคาดฝัน นั้นน่าจะแม่นความจริง ข้อยเป็นคนที่เชื่อเสมอว่าการเดินทางครั้งเดียวจะเฮ็ดให้เราได้เรียนรู้หลายกว่าการอ่านหนังสือเป็นพันหน้า เพราะทุกการเดินทางของข้อยเต็มไปด้วยเรื่องราวที่มีมีในหนังสือ ทริปนี้ค่อยเดินทางมาเบิ่งเวะที่เฮเกียมอบหมายเฮอนั่นก็คือการติดตามการต่อเติมห้องเรียนประถมบ้านธาตุนางลาวโฮมกับคณะบ้านบ้านธาตุเพราะห้องเรียนประถมบ้านธาตุนางลาวจำนวนของนักเรียนนั้นหลายกว่าห้องเรียนก็เลยเฮ็ดให้น้องๆห้องป ห้า ต้องได้ไปเรียนอยู่อาคารไม้หลังเก่าที่เคยสิหมดสภาพแล้วตอนที่เฮเกียมาลินบ้านธาตุนางลาวในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมกับข้อยนี่ล่ะเพิ่นก็ได้เห็นสภาพการที่มันยังขาดเขินและก็เลยเอาเงินเฮอกับข้อยจำนวนหนึ่งเพื่อเฮอมาต่อเติมห้องเรียนเฮอน้องๆอยู่บ้านนี้ ซึ่งตอนนี้การก่อสร้างก็ได้ดำเนินมาได้ซ้ำที่เห็นนี่ล่ะ
ว่าเดี๋ยวเลิกกันแล้วเหมือนเดิมเด้อก็ไอ้เด้อ
บ้านธาตุนางลาวก็เป็นที่ตั้งของพระธาตุนางลาวซึ่งเป็นบ่อนสักการะของผู้คนในท้องถิ่นนี้มาตั้งแต่เหิงนานแล้วพระธาตุนางลาวนี่เป็นพระธาตุองค์เดียวในภาคกลางตอนใต้ที่มีรูปทรงแบบหลวงพระบางพร้อมทั้งได้ถือรับรองเป็นมรดกของแขวงสะหวันนะเขตแล้ว ปัจจุบันบ้านธาตุนางลาวกำลังจะ Amazing กว่าเก่า เพราะกำลังมีการก่อสร้างคลองเหมืองชลประทานใหม่ให้ยิ่งใหญ่กว่าเก่าและทางปูยางสิปูมาตั้งแต่สามแยกจุดสุมเมืองวังพาดผ่านหลายหมู่บ้านไปจนฮอดโหฝายนาเตอร์ในไวๆนี้ซึ่งถ้าทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จโดยไวก็ขอแสดงความดีเจอนำพี่น้องไทยจุดสุม การเดินทางมาเมืองวังเที่ยวนี้เฮ็ดให้ข้อยได้พบสิ่งที่มีคาดคิดทั้งขาไปและขากลับ เพราะมนต์เสน่ห์ที่อยู่ภายใต้คำว่าเมืองวังนั้นมิได้มีเพียงทิวทัศน์อันงดงามของภูผาป่าดงและธงสีเขียว แต่เรื่องราวของสถานที่และวิถีชีวิตของผู้คนก็คือส่วนหนึ่งที่เฮ็ดให้ดินแดนแห่งนี้ดึงดูดข้อยมาอยู่เรื่อยๆ อยู่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในเขตจุดสุมนี้ข้อยได้พบกับเด็กน้อยกลุ่มหนึ่งและเอิ้นพวกเขาว่าจุดสุมจัมเปอร์กรุ๊ป ซึ่งข้อยเอิ้นตามกีฬาที่พวกเขากำลังลิ้นอยู่และกีฬาของพวกเขาจะเฮ็ดให้เจ้าคิดฮอดชีวิตวัยเด็กอย่างแน่นอน นี่คือสุดยอดการกีฬาที่พิสูจน์ความเป็นยอดมนุษย์ โดยการท้าทายกฎเกณฑ์แห่งโน้มถ่วงของไอแซคนิวตันโซ่ชาวโลกมีทั้งเต้นมีทั้งโดดไปจนฮอดตีลังกาและท่วงท่าที่สวยงาม ทุกครั้งของการแหกกฎฟิสิกส์ของพวกเขาเป็นตัวตัดสินว่าการเต้นรอบนี้จะผ่านหรือจะเฟลนี่แทบสิเอิ้นได้ว่าเป็นการละลิ้นที่หาเบิ่งยากแล้วในสังคมที่ศรีวิไลเพราะในมือของเด็กน้อยเหล่านั้นถูกแทนที่โดย iPad และสมาร์ทโฟนกันหมดแล้วแต่อยู่จุดสุมเมืองวังยังมีภาพแบบนี้ให้เห็นในหลายๆหมู่บ้าน การลิ้นแบบนี้ในสายตาของพ่อแม่ยุคใหม่อาจจะยานลุหลานเป็นอันตรายล้มโหแตะแหนหัก เพราะมันมีทั้งการโดดการมุนโตกลางอากาศการตีลังกาปานจอมยุทธเบิ่งแล้วก็เป็นตาย่านเขาเจ็บ แต่สำหรับเด็กจุดสุ่มจัมเปอร์กรุ๊ปกลุ่มนี้นี่ เขาลิ้นมาแต่น้อยเรื่องบาดเจ็บจากการเต้นยางนี่มีโอกาสน้อยที่สุดที่จะเกิดขึ้น สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือเฮ็ดให้ร่างกายของพวกเขาแข็งแรงนี่เป็นกายกรรมรูปแบบหนึ่งที่แฝงมาในการลิ้นซื่อๆพี่น้องเอ้ย หลังจากกลับจากบ้านธาตุนางลาวแหละค่อยได้พบกับวัยรุ่นผู้หนึ่งเพียงแต่แวบทบิดที่ค่อยแนมเข้าไปในโตของหมอนี้นี่ค่อยรู้สึกว่ามันพิเศษรู้สึกมันมีสีหักมันมีความน่าเอ็นดูหมอนี้ที่พิเศษก็คือมันเป็นคนที่หน้าตาดีซึ่งเหตุผลที่มาตามหานี่ค่อยไม่ได้มาตามหาย้อนว่ามันหล่อถ้าจะหาคนหล่อนี่ไม่ได้อึดในประเทศลาวนี่ค่อยเห็นมาหลาย คนหล่อหรือคนงามไปเลยมันไม่ได้เฮ็ดให้ค่อยมีความรู้สึกพิเศษ แต่หมอนี้มีความพิเศษมีความน่าสนใจค่อยก็ได้ประกาศตามหาน้องมาในเฟซแต่ก็มันไม่ได้ข้อมูลที่ชัดเจนก็เลยต้องมาเอง ตอนนี้เขาอยู่ที่บ้านไฮเขตจุดสูงเมืองวัง เมืองวิลาบุรีแขวงสะหวันนะเขตติดต่อกันยากเพราะอยู่นี่มีคอยมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเลยต้องขี่รถไถไปรถคอยก็ไปไม่ได้ทางมันแคบ
ใช่เพิ่ง ใส่บักหอม
นี่พาหนะในการเดินทางของเราพร้อมแล้วตอนนี้นะ คันว่าช้างเพอต้องอยู่ในป่าค่อยว่าตัวนี้มันจะอยู่ป่าเลิกพูดแล้ว ทางไปหน้าผู้ขึ้นว่าทางขึ้นนั่นป่าสงวนผู้สร้างแห่น้ำแม่งบ่ป่าบอนลัดหน้าผมป่าตังมันเอ้ยโอ้ยทางไปพี่น้องเอ้ย
จอดนี่ก็ได้
กว่าสีมาฮอด เกือบกระได ลาวเพลอ โอ้ยเย็ดเต็ดโต๊ะมัดโหหัน เออยังเอ็ดกันเบ็ดซะดอก นี่คือวัยรุ่นเสื้อแดงที่ค่อยมาตามหาย้อนขี่รถโสนทางกับมันในมื้อก่อนแต่ค่อยไม่ได้ลงไปทักทายเพราะว่าฝนมันกำลังตกก็เลยประกาศตามหาไว้ในเฟซและก็พอได้ข้อมูลมาแล้วก็นำมาหาฮอดบอนมันอยู่สิ่งที่ค่อยคิดในตอนที่เห็นหมอนี้ทำอิฐในตอนที่ค่อยขับรถโสนทางกับมันหมอนี้มันมีบางอย่างคือรู้สึกเอ็นดูมันทั้งๆที่เฮาไม่ได้ฮู้จักกับมันแถมหล่ออีกก็เลยคิดได้เจอว่าถ้ามันมีความสามารถด้านเลอด้านหนึ่งและค่อยสามารถสร้างมันเป็นนักแสดงหรือศิลปินหมอนี้น่าจะประสบความสำเร็จความรู้สึกคล้ายคือกับตอนที่ค่อยเห็นสิริพรฮ้องเพลงครั้งทำอิฐเลยแต่พอมาฮอดและรู้จักโตตนและชีวิตของมันแท้ๆแล้วหมอนี้มีความน่าเอ็นดูกว่าที่ค่อยคิดไว้อีก
ซื้อ ชื่อทัน อายุสิบเจ็ดปี เรียนฮอดห้อง ม.สี่ แล้วก็พ่อแม่บ่ได้เงินส่งนี่ก็เลยออกมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละ ไปเฮ็ดเวะอยู่ดงเห็น ขับเรือแหละ ขับเรือดูดหิน ส่งหิน ช่วงดำนาว่าจะไปเฮ็ดเวะก็พ่อแม่บ่ให้ไป มีแต่คนเฮ็ดเวะแหน่อยู่เรือน มาออกมาเฝ้างัวอยู่นาพู้นแหละ บางมื้อก็อยู่เรือน
สิ่งที่เห็นด้วยตาเกี่ยวกับหนุ่มเสื้อแดงผู้นี้ก็คือเลี้ยงโง่หาอยู่หากินเสื้อมองขุดขี้กระเดินเสื้อเบ็ดตัดหญ้าคันหน้าทางเดินเลี้ยงโง่และก็ซอยเวะครอบครัวอื่นๆตามที่พ่อแม่สั่งแต่เลิกๆเข้าไปแล้วท่านก็เป็นวัยหนุ่มคนหนึ่งที่มีมีโอกาสได้เรียนต่อฮอดมเจ็ดเพราะโรงเรียนมศเมืองวังอยู่ไกลจากบ้านประมาณสิบกว่ากิโลแต่เป็นทางแดงที่ค่อนข้างลำบากในการไปการมาแต่ที่สำคัญกว่าหั้นก็คือครอบครัวมีมีกำลังทรัพย์ที่จะส่งให้เรียนต่อเพราะถ้าสิเรียนต่ออยู่มศเมืองวังก็ต้องได้ขี่รถจักรไปมีรถจักรแล้วก็ต้องมีเงินเติมน้ำมันและก็ต้องมีเงินกินข้าวเทงในแต่ละมื้อและก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆจึงเฮ็ดให้บางครอบครัวลูกหลานของพวกเขาได้เรียนฮอดแต่มสี่แล้วก็หยุดการเรียนเพื่อไปหาเฮ็ดเวะบางคนก็สร้างครอบครัวตั้งแต่อายุยังน้อยและก็มีได้มีเพียงท่านคนเดียวที่เรียนมีจบถ้านับแท้ๆแล้วก็ยังมีอีกหลายคนเลยในหมู่บ้านนี้นะหมู่ทั้งสามคนของท่านที่พาค่อยมานี่ก็มีมีเพื่อได้เห็นต่อมปลายจักคนเลยเพราะพวกเขาจำเป็นต้องหยุดการเรียนโดยเหตุผลที่คล้ายคือกัน
เห็นห้องมสาม แล้วก็อ้ออยู่บ้านได้สี่ห้าเดือนแล้วก็ ไปหา คือเขาหาเวะเฮอเอ็ด เอ็ดโรงงานน้ำก้อน อยู่สวรรค์อยู่ปากสั่นโรงงานน้ำก้อนคือเดียวนี่กะเว้ายังไปหาเวะใหม่ละเขาไม่เอาละออกมาเลย
ก็อยู่ตะแคกกันแหละโรงงานน้ำก้อนเทื่อที่สองก็ไปเฮ็ดอยู่โรงงานเกลือ
เฮาเรียนมหนึ่งไปเอ็ดเวอยู่เมืองวิระนี่เด้อันมีได้เงินเรียนมีได้เงินส่ง ล้างรถ แล้วก็ ซ่อมแปลงเพิ่นหมดเวเด้แล้วก็ออกมาเดี๋ยวนี้ก็มาเอ็ดสวนเป็นต้นตอนหน้าก็ คือว่าจะเฮาแคมป์พู้นแหละแต่อายุเฮาไม่ถึงเด้
จักปีเดี๋ยวนี้
สิบห้า
เจ้าเห็นหรือยังว่าอยู่อีกมุมหนึ่งของโลกนี้ก็ยังมีคนที่หาเวะเฮ็ดและพยายามรับผิดชอบชีวิตตัวเองแต่ยังเฮ็ดไม่ได้ย้อนอายุยังมีถึงแต่ในอีกมุมหนึ่งของโลกนี้ก็มีคนที่มีเยอะเฮ็ดเวะมีเยอะรับผิดชอบชีวิตของตนเองทั้งที่ถึงวัยอันโค่นแล้ว นี่เป็นสิ่งที่หดหู่แต่มันก็คือความจริง ถ้าเพื่อที่มีเวะดีๆก็ขอฝากน้องๆกลุ่มนี้หรือว่ากลุ่มอื่นก็ได้ที่มาจากบ่อนที่ลำบากแท้ๆถ้าผู้เลอมีเวะมีงานก็ลองเฮอโอกาสพวกเขาแน่
อยู่บ้านนั่นนี่นะเวลาหาเงินถ้าโตหาเงินนั่นแหละ
เขาหารับจ้างทั่วไปเลย
เป็นเลยนะ
แบบยามดำนาก็ดำนาเกี่ยวข้าวก็จ้างเกี่ยวข้าว
อืม อืม
ต้นเป็นต้นแล้วเขาจ้างไป เวะทั่วไปเลย
เออ
แบบนั้นน่ะ
ทันทีที่ได้มาเห็นน้องๆกลุ่มนี้นะเฮ็ดให้ข้อยได้เฮาเจอหลายๆสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่บ่อนนี้กับวัยหนุ่มอยู่เขตนี้โดยเฉพาะบ้านนี้ก็ตามที่น้องๆเขาเล่ามาก็มีคนที่เรียนจบแน่แล้วก็เรียนมีจบแน่ปัญหาหลักๆอย่างหนึ่งก็ว่าเรื่องระยะทางของการเที่ยวไปโรงเรียนนะแต่ก็มีผู้ที่สู้จนจบมเจ็ดก็มีหลายคนก็มีแม่นทุกคนมันสิออกหมดดอก
หลังจากที่ตามหาโตจนพบและได้พบกันสิ่งที่ข้อยได้เสนอให้น้องเสื้อแดงนี่ก็คือโตสนเจอในการแสดงบ่ถ้าโตมีความกล้าหรือมีความสนเจอข้อยสามารถเป็นพื้นที่และโอกาสให้ได้เสมอนั่นคือสิ่งที่ข้อยเสนอให้น้องมันซึ่งน้องมันก็มิได้ปฏิเสธและก็ยังไม่ทันได้ตอบรับแต่มีว่าน้องสิฮับหรือไม่ฮับข้อยก็ไม่ได้ซีเรียสหรือเสียเจอไปเลยเพราะซ้ำนี้ข้อยก็ดีเจอแล้วที่อย่างน้อยข้อยก็ได้หยิบยื่นโอกาสให้กับคนที่ข้อยคิดว่ามันพิเศษให้กับคนที่ข้อยแนมเห็นความพิเศษบางอย่างในตัวเขา
มันก็อายๆแหน่เพราะมีกล้าแสดงออก เป็นคนขี้อายแหน่ไม่ได้ออกสู่โลกภายนอกนะ อยู่แต่อยู่บ้านคิดเบิ่งก่อนส่วนหลายก็ย้านคนมีมักแหน่นะ
เป็นเพราะจังยานคนมีมัก
ย้อนอายแหน่มันแสดงออกมีเต็มที่น่ะ
น้องมันสิโฮมงานหรือมีโฮมงานก็ตามค่อยไม่ได้ซีเรียสเนาะแต่อย่างน้อยค่อยดีเจอที่ค่อยได้หยิบยื่นโอกาสมอบเฮอคนที่ค่อยรู้สึกว่าเขาพิเศษนะเฮอเขาได้ฮู้ตัวเองว่าเออตัวพิเศษ และอีกอย่างหนึ่งที่ค่อยต้องมานำหาจนฮอดหน้าของน้องมันเองกะค่อยเสียดายเสียดายที่คนที่ค่อยรู้สึกว่าหมอพิเศษนี่ต้องไปเป็นเพลงคนแบะน้ำก้อนหรือว่าคนล้างรถหรือว่าเด็กเสิร์ฟแต่อย่าให้ทุกคนเข้าเจอก่อนว่าค่อยไม่ได้หมายความว่าอาชีพเหล่านี้ต้อยต่ำหรือว่าน่ารังเกียจหรือมีน่าเฮ็ดได้มีแม่นแนวนั้น อันนี้ก็เป็นอาชีพที่สุจริตถือกฎหมายได้เงินคือกันเนาะแต่ค่อยเสียดายน้องเสื้อแดงบักท่านนี่ถ้ามันต้องไปเฮ็ดเวะเหล่านี้รายได้ผลตอบแทนที่ซ้ำนั้นค่อยค่อยมีความเซอเนาะค่อยก็มีมันเจอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ค่อยค่อนข้างมั่นเจอสูงว่าน้องมันมีความพิเศษและสร้างสิ่งที่พิเศษได้หลายกว่าหันนะนะอันนี้คือสิ่งที่ค่อยคิดถือหรือผิดค่อยก็ยังมีหูแต่หวังว่าเรื่องราวของน้องเสื้อแดงเฮอข้อคิดบางสิ่งบางอย่างกับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมอยู่ทางบ้านโดยเฉพาะวัยหนุ่มน้องๆอันนี้เป็นสิ่งที่ค่อยเยอะเว้าที่สุดก็คืออย่าเฮอที่เจ้าได้หูในอีเบิงหนึ่งของสังคมในอีมุมหนึ่งของโลกนี้นะมีคนที่ยังยะลำบากซ้ำเลยบางคนนี่อาจจะเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเฮอได้ขาดโรงเรียนเพื่อเฮอไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะมันขี้ค้านมันน่าเบื่อแต่ถ้าเจ้าแนมกลับมาในมุมนี้เจ้าจะเห็นว่ามีอีกหลายคนเลยที่พยายามสร้างโอกาสไขว่คว้าและเฮ็ดทุกอย่างเพื่อเฮอได้เฮาโรงเรียนแต่ก็มีอีกหลายคนที่มีสามารถไปถึงจุดนั้นได้ที่มีสามารถได้ไปนั่งในห้องเรียนจนจบม เจ็ด ได้น้องๆผู้เลอที่มีครอบครัวคอยอุ้มสู้ยูหนูเฮอโอกาสเหล่านี้กับเจ้าจงคว้ามันไว้และเฮ็ดให้มันดีที่สุดซะเพราะการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญคือสิมีมีพี่เหลือต้องเล่ากันแล้วใน อี พี นี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในแตะขอบฟ้าตอนต่อไป